สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ เจ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นยูคา พอดีมาเจอต้นยูคาแล้วก็ประทับใจ เลยถ่ายคลิปไว้เพื่อให้ เอฟ ซี ที่สนใจ เกี่ยวกับการปลูกพืชเศรษฐกิจตัวนี้ ความสูงก็ประมาณ สิบ เมตรขึ้นนะครับ ระยะลำต้นใหญ่โต ตั้งแต่ปลูกก็น่าจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ระยะปลูกผมนำเรียนก่อนหน้านี้เป็นผมปลูกระยะห่างประมาณหนึ่งเมตร แต่มาดูตรงนี้ก็เลยได้ไอเดียใหม่นะครับ ว่าถ้าปลูกในระยะห่างประมาณ สามหรือสี่เมตรขึ้นไปนี่นะครับ ขนาดของลำต้นต้นหนึ่ง เวลาตัดในตอที่สองแล้วเสร็จสับเรียบร้อยปล่อยให้ทิ้งไว้นี่ ตอที่สองหรือตอที่สามขึ้นมาก็ ต่อต่อลำต้นหนึ่งนี่นะครับ ต่อตอเดิมนี่ประมาณ ห้าลำหกลำหรือห้าต้นหกต้น บางต้นก็เกือบสิบเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็หนึ่งกอนี่ห้าร้อยกิโลนี่ขึ้นไปนี่ได้อยู่แล้วนะครับ หรือบางกอก็อาจจะได้ถึงตัน ก็เลยถ่ายไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าวิธีการปลูก บางทีเราก็คิดว่าปลูกระยะถี่ใกล้ๆกันไว้ เอาเอาเยอะไว้ เอาความหนาไว้ แต่จริงๆแล้วถ้าเราปลูกตาม หลักตามทฤษฎีระยะห่างได้ทุกอย่างได้นี้ลำต้นมันก็จะโตนะครับ เลยถ่ายไว้ให้ดู เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ อย่างต้นนี้นะฮะนับดูแล้วมีกี่ต้นล่ะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในเก้าต้นบางต้นก็ร้อยโลกว่าขึ้น สรุปแล้วก็คือกอนี้นะครับ เง่าเนี้ย เกือบตันนะครับ เกือบพันโล ในช่วงนี้ยูคาลิปตัส ขึ้นป้ายไว้ประมาณ ตันละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คนไหนที่มีต้นยูคาในช่วงนี้ก็ได้รับทรัพย์นะครับ รับตังค์ ปลูกทิ้งๆไว้ ตอนนี้ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ เดินดูยาวๆนิดหนึ่งนะครับ บางต้นบาง เง่าสูงเกือบยี่สิบเมตร อย่างเงี้ยนะครับ สูงเกือบยี่สิบเมตร ถ่ายให้ดู สูงจริงนะครับ ลำต้นสวยงามมากเลย อ่าไม่ใช่พันธุ์เนื้อเยื่อนะครับ เป็นพันธุ์ เพาะจากเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน ก็ข้อดีของพันธุ์พื้นบ้านที่เขาปลูกก็มีคนแนะนำว่าปลูกพันธุ์พื้นบ้านดีกว่าพันธุ์เนื้อเยื่อก็แล้วแต่นะครับ สำหรับผมก็ปลูกทั้งสองสายพันธุ์ แต่ระยะยาวเขาบอกว่าพันธุ์ที่ ยืนระยะยาวได้ดี แล้วก็ต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อห้าระยะยาวไปนี่ พันธุ์พื้นบ้านหรือพันธุ์พื้นเมืองนี่น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ชม เนี่ยอย่างกอนี้นะครับ กอนี้เง่าเนี้ยตันขึ้นอยู่แล้วนะครับ เอาที่เห็นข้างหน้านี่ ถ้าไปแปรรูปก็น่า หกหน้าห้าหน้าหกน่าจะได้นะครับเสากลมๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสูงมันยาวนะครับ เจ็ดท่อนแปดท่อน ท่อนละห้าสิบกิโลนี่ สบายๆนะครับ ถ่ายไว้เป็นไอเดียนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจ ปลูกต้นยูคา บางคนก็ปลูกระยะประชิด เอาจำนวนเยอะเข้าไว้แต่เวลาตัดก็เจอปัญหาในลักษณะอย่างหนึ่ง แต่ผมได้ข้อสรุปของผมนะครับถ้าปลูกในระยะที่ระยะห่างพอดีพอดีไม่ถี่เกินไปไม่ห่างเกินไปนะครับ สามเมตรสี่เมตรประมาณนี้ ระยะแถวนะครับในแถวก็ประมาณสองเมตรหรือ เมตรห้าสิบก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับรีวิวให้ดู ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ